ห้าราศีเตรียมตัวบุญหล่นทับนับเงินจนเหนื่อย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีต่อไปนี้เตรียมตัวให้ดีก่อนสิ้นปีนี้คุณจะได้นั่งนับเงินจนเหนื่อยได้แก่ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ดวงการเงินมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากชื่อเสียงของตนเองอาจจะมีคนมาติดต่อจ้างงานกับคุณไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าทำให้มีเงินไหลเข้าบัญชีตลอดเวลา ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ดวงการเงินพุ่งมากจะได้มาจากการค้าขายการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศและไม่ว่าจะลงทุนอะไรลงไปก็จะได้ทุนและกำไรกลับคืนมาหลายเท่าตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ราศีมิถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมชาวราศีมิถุนมีดวงว่าคุณอาจจะได้สืบทอดกิจการภายในครอบครัวดวงการเงินจะหนุนนำทำให้ได้เงินมากกว่าเดิมหลายเท่าคิดแสนได้ล้านเรื่องเงินคล่องตัวสุดๆราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมชาวราศีธนูดวงการเงินมีเกณฑ์จะได้โชคลาภก้อนโตเตรียมตัวให้ดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเงินทองไหลมาเทมาเป็นสายน้ำเข้ามือไม่หยุดเพราะอิทธิพลของการย้ายดาวราหูเป็นเหตุ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงขาขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้งานได้เงินเต็มไม้เต็มมือไปหมดช่วงนี้ใครอยากทำธุรกิจก็ลงมือเลยรุ่งแน่นอน สองราศีดวงเฮงขั้นสุดชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นโดยเฉพาะด้านการงานโดดเด่นจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจนต้องบอกเลยว่าปังสุดๆได้แก่ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนอยู่ไม่ค่อยนิ่งค้นหาการเปลี่ยนแปลงการงานพุ่งแรงได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่คนรอบข้างยอมรับในความสามารถเป็นช่วงขาขึ้นของคุณอยากได้อยากทำอะไรให้รีบจะประสบความสำเร็จช่วงปลายมีโอกาสได้ลองงานใหม่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม อิ่มอกอิ่มใจกับดอกผลที่ได้รับการงานเก็บกินผลงานเก่าจึงยังเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่ทำให้งานราบรื่นช่วงปลายมีดวงในการขยับขยายมีไอเดียแปลกๆนำเสนอหากทำงานที่ต้องสร้างสรรค์จะมีชื่อเสียงได้รับโอกาสพัฒนาตนเองจากผู้ใหญ่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ